อันนี้เป็นอีกโจทย์ตัวอย่างหนึ่งนะฮะก็ให้หาสนามไฟฟ้าของที่ระยะทาง Z เหนือจากจุดศูนย์กลางของ ของที่เป็นวงกลมลูปที่มี รัศมี R ที่มี carry ประจุ ลายฉาก แลมด้าอยู่ โอเค ก็จะเห็นว่า ถ้ามันเป็น horizontal เนี่ยมันสมมาตรแนวขวางเนี่ยมันจะ มันจะ มันจะ มันจะหักล้างกันพอดี แต่สำหรับ for vertical เนี่ย มันจะเป็นมันจะไม่หักล้างกันพอดีนะ เราต้องคิดกล่อง vertical โอเค อันนี้สัญลักษณ์ผิดนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมัน ดี คิว เนี่ยมันไม่ มันต้องเป็น lambda lambda ดี แอล มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ area แต่ว่ามันคือ มันคือเส้นรอบวงประจุที่อยู่เส้นรอบวง แต่ว่าสมมติว่าใช้อันนี้ไปก็ได้ สมมติว่า โอเค นั้นแต่ว่า ถ้าเป็น vertical เนี่ย เราต้อง จะเวลาแตกเนี่ย มันจะต้องเป็นคูณ cos ไปด้วย ซึ่ง cos มันโดยส่วน r ตัวเขียนนั้นข้างล่างก็กลายเป็น r ตัวเขียนกำลังสาม แล้วเรารู้ว่า integrate dA เนี่ยมันได้สอง pi r นั้นเราก็จะได้ e vertical เนี่ย เป็นประมาณนี้ โอเค แล้วนี่ก็จะตอบครับ ก็ประมาณนี้